แทน ดูซิว่าวันนี้ผมจะมากินอะไรโชว์นะครับ ผมมีของจะมากินโชว์นะวันนี้ ดูสิครับลองทายซิว่านี่คืออะไร นี่ครับไอ้ลูกกลมๆเหลืองๆเนี่ย คือลูกอะไร
มะไฟ มะไฟ
มะไฟ นี่ครับช่วงนี้เป็นฤดูมะไฟเนาะมะไฟเยอะมากเลยนะลูก สีเหลืองน่ากินมากเลยนะ ช่วงนี้เป็นฤดูมะไฟเนาะ เพราะฉะนั้นจะมากินโชว์สักหน่อยครับจะมากินมะไฟโชว์หน่อยนี่นะ ลูกใหญ่มากเลยนะดูนะดูลูกนะ
มีเงาะ
โอ้ยังใหญ่เลยอะ ไฟลูกใหญ่มากครับ
ขายเงาะเลย
นี่ครับ ว้าว กินไหมกินด้วยกันไหมมะไฟอ่ะ
มากิน
เดี๋ยวจะกินโชว์นะครับกินโชว์นี่แกะดูแกะ
เขา ขายเงาะเลย
โชว์แกะโชว์ โชว์มะไฟครับกินโชว์มะไฟเนาะ โอ้ดูเนื้อมันนี่ครับใหญ่มากเลยอ่ะดูเลย ว้าว เปรี้ยวอมหวาน ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับ นี่ครับ เปรี้ยวด้วยหวานด้วยเนาะ อร่อยมาก นะครับด้วย นี่ครับด้วย หวาน หวานและเปรี้ยวผสมกัน อร่อยจริงครับ มะไฟ ลูกใหญ่นะ มันมีลูกเล็กก็มีนะอย่างเล็กๆก็มีนะ ลูกเล็กเนี่ยมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยอ่ะ เนี่ย นะครับ นี่คือลูกเล็ก จะค่อนข้างเปรี้ยวเนาะ นี่ก็หวานอยู่นะ ถ้ามันสุกเต็มที่มันก็หวานอยู่ นะครับ น่ากินมากเลยอ่ะ สะใจมาก หวานเปรี้ยวสะใจ